จนกระทั่งมีความรอดปลอดภัยเกิดขึ้นที่ใจ อันเป็นการรอดปลอดภัยภายในนี้ไม่ใช่ของง่าย ดังที่ทราบแล้ว ไม่ใช่การปฏิบัติง่ายๆ แต่เป็นการปฏิบัติที่ต้องเริ่มด้วยสัจจะ ต้องพร้อมด้วยสัจจะ ตามที่ได้มีสัจจะปฏิญาณเอาไว้แต่แรกเริ่ม เมื่อเข้ามาอบรม รับการฝึกอบรมตนเพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงาม ว่าจะต้องมีความ จริงใจ รักษาวาจาสัตย์ ที่ได้ให้ไว้แล้วว่าจะปฏิบัติ ประพฤติพรหมจรรย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ท้อถอย แล้วก็ต้องมีธรรมะคือความข่มใจ เมื่อเผอิญจะมีอะไรมากระทบ ทำให้ใจนี้เกิดความรู้สึก อยากจะท้อถอย อยากจะหลบหนี ไม่อยากจะยืนหยัดปฏิบัติต่อไป มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวเพราะทนกิเลสรบกวนไม่ไหว ทนตัณหาอุปาทานที่เคยยึดมั่นถือมั่นมากระแทกไม่ไหว อวิชชาเริ่มจะเข้ามาแทรกแซง พยายามจะมีอำนาจมีกำลังเข้าห่อหุ้มจิต ยอมไม่ได้ ต้องมีธรรมะ คือความข่มใจ ข่มใจบังคับใจเอาชนะให้ได้ เอาชนะให้ได้ เอาชนะให้ได้ด้วยอะไร ก็ด้วยสติสมาธิปัญญา ที่ได้พัฒนาฝึกอบรมแล้ว ตามวิธีการฝึกอบรมใจ ด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนา ในรูปแบบของอานาปานสติ ที่ปฏิบัติมาตั้งแต่กาย เวทนา จิต และก็ธรรม เมื่อปฏิบัติถึงหมวดธรรมะ ก็เป็นการปฏิบัติที่ เพิ่มพูนให้เกิดพร้อม ทั้งสติสมาธิและปัญญาอย่างเต็มที่ เป็นจิตที่มีความคมเฉียบ พร้อมทั้งน้ำหนัก ที่จะตัด สิ่งที่เป็นกิเลสหรือตัณหาหรืออุปาทาน ที่เข้ามาแผ่วพานจิต ให้ขาดกระเด็น สลัดให้หลุด ไม่ให้มาเกี่ยวเกาะอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสัจจะความจริงใจ ต้องมีธรรมะความข่มใจ ต้องมีขันติ ความอดทนอดกลั้น อดทนทางกาย เหน็ดเหนื่อยลำบาก ในการที่จะ นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม หรือว่ายืนภาวนา หรือการประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาทุกขณะ ทั้งๆที่ยังหายใจอยู่ ที่เราเรียกว่าเป็นการปฏิบัติ สมาธิภาวนา ขณะที่ลืมตา ซึ่งมีความสำคัญมาก ก็ต้องพยายามที่จะข่มขี่บังคับใจ พร้อมกับมีความอดทนแล้วก็อดกลั้น ต่อสิ่งที่จะมายั่วยุ ให้ถดถอยให้ถอยหนีให้อ่อนเปลี้ย ให้ยอมแพ้ จะไม่ยอม จะเพิ่มพูนขันติ คือความอดทนอดกลั้นให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แล้วก็ ที่สุด ก็จะพยายามฝึกจาคะ จาคะก็คือการบริจาคดังที่กล่าวแล้ว แต่จาคะการบริจาคในที่นี้ เป็นการบริจาคที่ผู้บริจาคจะต้อง มีความเสียสละ อย่างสูงทีเดียว ทำไมถึงว่าเสียสละอย่างสูงเพราะเป็นการบริจาคภายใน บริจาคสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นหลงไหลจำเจมาเกือบตลอดชีวิต คือความโลภความโกรธความหลง ความพึงพอใจความติดอยู่ในกาม จะต้องเสียสละมันออกไป ทั้งๆที่เคยเห็นดีเห็นงามกับมันมาอยู่เสมอ มีความพึงพอใจที่จะโลภพึงพอใจที่จะโกรธพึงพอใจที่จะหลง พึงพอใจที่จะสนุกบริโภคกาม บัดนี้จะต้องพยายาม หันหลังให้แก่มัน เพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงามต่อไป ฉะนั้นการบริจาคอย่างนี้การบริจาคภายในอย่างนี้เป็นการบริจาคที่ยากอย่างยิ่ง ทั้งๆที่ไม่ต้องควักกระเป๋าเลยสักสตางค์แดงเดียว แต่นี่ก็เป็นเครื่องแสดงว่า พุทธศาสนานั้นมีความวิเศษ มีความวิเศษอย่างยิ่ง ทำไมถึงว่าวิเศษอย่างยิ่ง ก็เพราะว่า ทุกคน ที่สนใจจะพฤติปฏิบัติ ในชีวิตพรหมจรรย์ สามารถที่จะพฤติปฏิบัติได้เท่าเทียมกัน ไม่เลือกว่าเป็นเศรษฐีหรือขอทาน ผู้มีการศึกษามีปริญญาหรือไม่มีการศึกษาเลยไม่สำคัญ ขอให้สนใจให้มีศรัทธา ในคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็มันที่จะบริจาค โลภเกิดขึ้นมาไหล หันหลังให้ความโลภ แจกให้ แบ่งปันให้ ไม่มีเงินก็แบ่งปันน้ำใจเข้าช่วยเหลือด้วยแรงนี่ก็เรียกว่าเป็นการบริจาคความโลภ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการที่ฝึกความเมตตากรุณาความเสียสละ เสียสละความเห็นแก่ตัวที่เคยแต่จะเอารู้จักให้ นี่จึงบอกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีความวิเศษ ที่ไม่ว่าผู้ใดจะอยู่ในฐานะไหน หรือจะมีการศึกษาในระดับใด ไม่เป็นปัญหาเลยเพียงแต่ขอให้มีความสนใจศรัทธาประสาทะในคำสอนในพระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำมาสั่งสอนเท่านั้น ก็สามารถที่จะพัฒนาชีวิตของตนจากความขรุขระเศร้าหมองสกปรก ไปสู่ความสะอาดเกลี้ยงเกลาปราณีตยิ่งขึ้นตามลำดับจนถึงที่สุด ถึงขนาดที่จะเป็นผู้มีศักยภาพสูงสุดในชีวิต อันเรียกได้ว่านี่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต อันเป็นวิธีการพัฒนาที่น่าพึงปรารถนาและน่ากระทำตาม และข้อสำคัญไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าคอร์ส หรือเข้าการอบรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตดังที่ปรากฏกันอยู่ ครั้งละหลายหลายพันหรือครั้งละหมื่น สรุปแล้วก็เป็นการพัฒนาแต่เพียงข้างนอก ยังไม่ตลอดรอดภัย ปลอดพ้นจากภัย ทั้งชีวิตคือทั้งภายนอกและภายใน แต่เผอิญ สมัยนี้เป็นสมัยของวัตถุนิยม อะไรที่ไม่ตีราคาลงไปเป็นเงิน เป็นบาทเป็นสตางค์เป็นล้าน ก็ดูเหมือนกับไม่มีค่า เพราะฉะนั้นการให้ธรรมทานหรือการบริจาคทานจึงเลยดูเหมือนกับไม่มีค่าเพราะไม่ได้ตีราคา ทำไมจึงไม่ตีราคาเพราะเรื่องของธรรมะนี้เป็นเรื่องสูงส่งอย่างที่ประมาณค่าไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพระธรรมแก่ชาวโลกแก่มนุษย์ทั้งหลายพระองค์ไม่เคยทรงตีราคา พระองค์ไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยมีการเอาแทรกอยู่ในการให้ ทรงปรารถนาแต่ประการเดียวที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายสามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้ด้วยความสุข ซึ่งจะต้องเริ่มต้นในการพัฒนาชีวิต เย็น ชีวิตสงบชีวิตว่างชีวิตอิสระให้เกิดขึ้นแก่ตนซะก่อน เมื่อนั้นแหละจึงจะปราศจากความเห็นแก่ตัวแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตเพื่อเห็นแก่ผู้อื่น เพื่อมีความเกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์ได้ถ้าหากว่าผู้ใดพัฒนาชีวิตของตน จนถึงซึ่งความสิ้นทุกข์ เพราะบริจาคออกไปได้หมด ทั้งกิเลสตัณหาอุปาทานอวิชชาไม่สามารถครอบงำจิต ความทุกข์ก็เข้ามาเยี่ยมกลายไม่ได้ ชีวิตนั้นก็เป็นชีวิตที่สงบเย็นอยู่เป็นนิจดังที่เคยกล่าวแล้ว และนี่แหละจึงจะเป็นชีวิตที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว มีแต่ความเห็นแก่ผู้อื่น และก็กล่าวได้ว่าเป็นชีวิตที่เกิดขึ้นจากการประพฤติพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงาม ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ตามลำดับจนถึงที่สุด ถ้าหากว่าผู้ใดสามารถรักษาความประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เอาไว้ได้ อย่างตลอดรอดฟังไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ชีวิตนั้นก็ย่อมจะประสบแต่ความเป็นมงคล อันไม่ต้องคอยรับพรแห่งความเป็นมงคลเลย เพราะอะไรก็เพราะว่าบุคคลนั้นกำลังได้ ปฏิบัติสิ่งอันอำนวยพร ซึ่งความเป็นมงคลแก่ชีวิตแห่งตนเอง จึงเป็นชีวิตและการประพฤติปฏิบัติที่ควรแก่การอนุโมทนา จึงหวังว่าผู้ที่ประพฤติชีวิตพรหมจรรย์เพื่อความหมดจดงดงาม จะสามารถพาการประพฤติปฏิบัติของตน ให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางได้สมความปรารถนา ธรรมสวัสดีค่ะ